ทิตานันพีระธำรงศิลป์ค่ะ จบจากคณะวิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ มีเป็นคนรักอิสระค่ะ ก็เลยหาอาชีพที่มีอิสระทำอยู่ไหนก็ทำได้ แล้วตอนนี้เทรนด์โลกอยู่บนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ออนไลน์กำลังมาแรงเลย เราก็เลยนี่แหละคืออาชีพของเรานะคะ มี่ก็เลยทำธุรกิจออนไลน์ 100%เลยค่ะ ธุรกิจที่มี่เลือกนะคะหนึ่งนะคะ ต้องเป็นธุรกิจที่มีระบบสอนจริงนะคะ อันที่สองเลยนะคะ ต้องมีสินค้าที่เป็นคุณภาพนะคะ มีมาตรฐานสากลปลอดภัย แล้วก็ผู้บริโภคใช้แล้วเห็นผลซื้อซ้ำได้นะคะ ข้อที่ 3 เลยที่มี่เลือกนะคะ คือไม่ตัดราคากันไม่มีบน Lazada ไม่มีบนเว็บต่างๆนะคะ แล้วข้อสุดท้ายเลยนะคะ คือลงทุนไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องแบกสต็อกเป็นแสนเลยนะคะ อันนี้คือที่มี่เลือกนะคะ มี่เลือกอยู่ที่ mtripgroup นะคะ เขาเป็นสถาบันสอนออนไลน์จริง ๆ จากที่ไม่รู้มาก่อนนะคะทำอะไรไม่เป็นเลยนะ มี่ก็มาพัฒนาตัวเองนะคะจนทำให้มี่มีรายได้ตอนนี้นะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพีคมากเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ พฤติกรรมคนเนี่ยเปลี่ยนมาอยู่บนโลกออนไลน์หมดเลยนะคะทำให้มี่เนี่ยมีรายได้รวมเนี่ยประมาณ 10 ล้านบาทค่ะ สุดท้ายนะคะ มี่ก็ขอฝากนักศึกษารุ่นใหม่ หรืออาชีพไหนก็ได้ที่อยากมีรายได้เพิ่มนะคะ ที่นี่สอนจริงนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ